สวยหรูสไตล์ผู้บริหารลดราคาหลักล้านใครที่เคยอยากได้เป็นเจ้าของวันนี้จับต้องได้ในราคาหลักแสนค่ะ
Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my knees to pray.
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนจาเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คลิปนี้ค่ะน้องเบนมีรถสวยหรูสไตล์ผู้บริหารมาฝากกันอีกหนึ่งคันนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เข้ามาใหม่จัดว่าเด็ดมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมที่หลาย ๆ ท่านเห็นหน้าก็รู้สึกว่าอ๋อได้เลยนะคะ Honda Accord 2.5 EL ปี 2004 หรือหลาย ๆ ท่านเรียกว่าโฉมปาวานนั่นเองนะคะ นี่ต้องบอกว่า Accord รุ่นนี้นะคะ ถ้าเกิดย้อนไปนะคะ อายุรถนี่ต้องบอกว่า 20 ปีแล้ว 20 ปีแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะ ยังน่าใช้อยู่ไหม และหลาย ๆ ท่านที่กำลังตามหาอยู่ทำไมถึงอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ นี่ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นรถที่สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะ หลาย ๆ ท่านถ้าเกิดว่ายุคนั้นเนี่ยรถคันนี้จะเป็นแบบ ต้องแบบระดับผู้บริหารนะแบบโหต้องบอกว่าป้ายแดงเนี่ยก็หลักล้านอะประมาณ1.3 ล้านหรือ1.4 ล้านน้องเบนไม่มั่นใจนะ แต่วันนี้ได้ในราคาหลักแสน และเป็นรถสวยเดิมโครงสร้างเดิม ที่ประวัติไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ มาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนี่คันนี้มาพร้อมกับสีเทานะคะ สีเทา 2.4 EL ค่ะ คันนี้อย่างที่เกริ่นไปก็คือเป็นรถที่สวยเดิมไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องออปชันหรือว่าการขับขี่ช่วงล่างนะ Honda เนี่ยค่อนข้างที่จะกินขาดในเรื่องของความนิ่มนวลนะคะ แต่มาดูว่าเฮ้ยอายุรถ 10 ปีแล้วยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า อันดับแรกมาดูยางกันก่อนนะคะ ยางกันก่อนนะคะ อันนี้น้องเบนไม่ได้ลงเขาเรียกว่าไม่ได้ลงแว็กมาให้ ถ้าแว็กก็จะสวยกริบเลย แต่อยากให้เห็นสภาพตัวยางที่แท้จริงนะคะ ยางของโยโกฮาม่านะคะ สัปดาห์ที่ 4 ปี 2021 ดอกยางยังอยู่ครบ สะพานยางยังลึกนะคะ ฉะนั้นยางเนี่ยใช้ได้อีกยาวๆนานๆ ซื้อไปไม่ต้องไปกังวลเรื่องยางนะคะ ใช้ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะ ถึงจะได้มา service เรื่องยางคันนี้นะคะ นี่การเล่นลวดลายเล่นสีเล่นโครเมียมของเขา Accord ว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ มือจับตรงนี้จะมีตัดโครเมียมมาให้ ด้านล่างมีตัดโครเมียมมาให้นะคะ ก็ทำให้รถคันนี้อย่างที่บอกว่าสวยหรูมากๆเลย หลาย ๆ ท่านครั้งหนึ่งเคยอยากฝันว่าอยากมีไว้ครอบครองสักหนึ่งคันนะ เพราะความหรูของเขานี่แหละเพราะความนิ่มนวลของเขาเนี่ยค่ะ ดูคันนี้ค่ะสภาพด้านใน ด้านในด้านนอกต้องบอกว่าคันนี้สวยกับอายุรถตั้ง 20 ปีนะ ตกแต่งลายไม้ทั้งคันค่ะ และความเก๋ไก๋ของ Honda Accord แต่น้องเบนให้ดู เขามาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะใช้ได้ปกติค่ะ เบาะใช้ได้ปกติ ดูนะ นี่นะคะ นี่ปุ่มตรงนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยมั่นใจได้เลย คันนี้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ แล้วก็แอร์เป็นแบบออโต้ ออปชั่นรถเนี่ย น้องเบนบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ต้องขอบคุณคนที่ผลิตรถเมื่อย้อนไป 20 ปีก่อน ถ้าสมมติว่าถ้าไฮเทคหรือว่าเทคโนโลยีได้ขนาดนี้นะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะอ่ะดูนี่นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่าข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังโทนสีเบจนะคะ โทนสีสว่างสบายตามากๆ มีความสวย มีความเรียบ มีความหรูนะคะ นี่ก็สไตล์ผู้บริหารอย่างที่น้องเบนบอกอะเบาะเนี่ยต้องบอกว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ นั่งสบาย คันนี้นะคะ เกียร์ดี ช่วงล่าง แอร์เย็นสบายฉ่ำเลยล่ะค่ะ ด้านหลังเป็นไงคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ทำงานปกตินะคะ 2.4 iVTEC นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของด้านหลัง ชึบ นี่ อ่ะ นี่เลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ คันนี้เป็นรถที่สวยเดิมไม่เคยติดแก๊สนะคะ ดูด้านข้างนี้นะคะ ด้านข้างไม่มีรอยเจาะนะ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สนะคะ ไม่ใช่ไม่เคยใส่แก๊สโดนัทมานะคันนี้ นี่อย่างที่บอกว่าหาน้อยมากๆเลยนะ หลายๆท่านจะเอาไปติดแก๊สเนื่องจากว่าเครื่องยนต์ของเขา 2.4 ก็ถ้าติดแก๊สมันก็จะช่วยในเรื่องของประหยัดนะคะ แต่ว่าคันนี้สวยเดิมประวัติไม่เคยติดแก๊สนะคะ นี่เลยข้างในตกแต่งลายไม้ทั้งคันมาพร้อมกับสีเบจเบาะหนัง นิ่มๆนั่งแบบสบายๆช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงค่ะ นิ่มนวลแน่นอนนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ภายในตัวรถกัน อ่ะ ต้องเป็นเปิดไว้ให้แล้ว สตาร์ทก่อน นี่นะคะ พวงมาลัยเนี่ย multifunction นะ แล้วแอร์เป็นแบบออโต้ด้วยนะอ่ะน้องเบนให้ดู นะคะ นี่แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะ ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้แบบ 5 speed นะคะคันนี้เกียร์ออโต้แบบ 5 speed นะ เกียร์ช่วงล่างแอร์ทุกอย่างทำงานปกตินะคะ หลาย ๆ ท่านไม่กังวลเรื่องออปชันในรถของคันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่าเอ้ย น้องเบนเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่แบบดู Accord อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะดูออปชันมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าอายุรถ 20 ปีเนี่ย ปัญหาหลักของคนส่วนมากคือเขากังวลเรื่องแอร์เรื่องเกียร์เรื่องอะไรมันพร้อมใช้งานหรือเปล่าคันนี้ต้องมาดูสภาพรถคันจริงด้วยตัวเองเลยนะ จะบอกว่าข้างนอกข้างในสวยและที่สำคัญคันนี้ได้รถโครงสร้างเดิมประวัติไม่เคยติดแก๊สเดี๋ยวอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ จะเป็นแบบโช้ค นี่โช้คฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะคะ ดูจากฉนวนกันความร้อนก็เป็นเรื่องปกตินะของอายุรถที่แบบ 20 ปี ถ้าไม่หลุดไม่ร่อนเลยนี่คือผิดปกติ แต่ตัวนี้นะคะ ปกติมากๆ แล้วถามว่าสภาพที่ยังอยู่นี่โอ้โหคือเจ้าของเดิมดูแลรักษารถค่อนข้างดีนะคะ นี่เลยนะคะ iVTEC 2.4 นะ คันนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ 2.4 ที่สำคัญมาพร้อมกับ 160 แรงม้านะคะ คันนี้เบรก ABS นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างคือเสริมความปลอดภัยห้องเครื่องทุกอย่างนู่นนั่นนี่คือสมบูรณ์มากคันนี้นะคะ เน้นย้ำเลยเป็นรถสวยเดิมประวัติไม่เคยติดแก๊สนะใครสนใจคันนี้อย่างที่บอกว่าป้ายแดงนั้นหลักล้าน แต่วันนี้จัดมาเลยค่ะ หลักแสนกับราคาแค่ 159,000 บาท กับ Honda Accord 2.4V ปี 2004 สีเทาสวยๆ คันนี้ ราคาเน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ 159,000 บาท คุณจะได้รถที่สวยสมบูรณ์โครงสร้างเดิมประวัติไม่เคยติดแก๊ส ใครชื่นชอบนะคะ โทรหาน้องเบนได้เลยเบอร์ 0941091164 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ หรือจะเข้ามาชมรถคันจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่อุบลราชธานี ใครสนใจก็กลิ้งหาน้องเบนได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Honda Accord 2.4 EL ปี 2004 หรือโฉมปาวานกับราคาแค่ 159,000 บาทค่ะ